ทุกคนกำลังหาเซิร์ฟ Pixelmon เล่นอยู่ใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำ Pixelmon Elite Season สามนะครับผม แต่ว่านะครับเซิร์ฟนี้เขามีตัวเกมเป็นของเขาอะดิ นั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ สามารถไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ มีวิธีติดตั้ง มีวิธีดาวน์โหลดนะครับผม โอเคครับผมไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผม เอ้ยมืดแล้วคืนนี้ เอ้ย หวานทำอะไรอยู่เนี่ยหืม
อืม ว่าไงกันก็เช็คงานเก่าไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อรู้สึกบอสจะเลื่อนขั้นแล้วนะ รู้สึกเขาจะให้เราไปทำงานเนี้ย แต่เขาก็จะบอกว่าเมื่อกี้บอสเรียกด้วยแหละ ว่าให้ไปคุยกับบอสเพราะบอสจะเลื่อนขั้นเรา
อืมอืมเลื่อนเลื่อนขั้นเป็นอะไรอ่ะ
ไปไปไป ไม่รู้สิ สองคนน่ะ ไม่รู้ใครจะได้เลื่อนนะ
อีตื่นเต้นอ่ะ
เอ้ยเขาได้อยู่แล้วแหละเคมันอ่อน ฮ่าฮ่าฮ่า
กีนั่นแหละมีอืม
เอ้ย
เพราะว่าเขา
บอส บอสดูดิ
เย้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 
เออ
ไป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 
อ่ะหลังแล้วเหรอ
เออหันหลังใส่เราเฉยเลย
เอ้ย บอสก็ชอบหันหลังหรือเปล่า
แล้วหรือว่าเราต้องไปข้างหน้าเขา
อาจจะไม่ไปข้างหน้านะ
บอสค่ะ
เอ้ย ก็ใจหมดเลยนะ เฮ้ย
เออได้ค่ะ
โอเคนะ ไอ้ฟรีโต๊ดมึงตกงาน
อ่ะค่ะ
หวานมึงได้เลื่อนขั้นนะ
อ๋อ
เอาเอา
เออบอสคะตกตกงานเลยเหรอคะ
อืมอืมนี่งานสุดท้ายของมันแล้วแหละ เอาอะไรวะ เกเกยัดตังบอสใช่ไหมเนี่ย
อยากต่างบ้านเลยบอสคะแบบให้เขาทำงานอยู่ที่นี่เหมือนเดิมได้ไหมคะ
อืมไม่ได้ไม่ได้ เห็นมันอู้หลายรอบแล้วนะ
เออ ไม่มีโอกาสจริงๆแล้วครับบอส
เอ้ย ก็ได้ก็ได้วะเซาซีจัง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ โห
นี่เขาช่วยแกเลยนะเกต้องขอบคุณเขา
จะเกได้ตำแหน่งใหม่อ่ะ
ถูก โอ้แต่เขาช่วยแกไม่ให้แกต้องตกงานนะ
เกขี้เกียจ เล่นก็ไม่ค่อยฉลาด
แย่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 
แล้วจะไปไหน แล้วทำไมต้องแย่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 
ทำงานไปไปทำงาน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 
คอยดูนะบอสผมจะทำงานนี้ให้ดีกว่า เกอะ
ไอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ชิดซ้ายเข้าไปเลย อืม
งั้นเขาไปข้างขวาแล้วกันไม่ไปซ้ายก็ได้ <laughs> แต่ช่างมันเถอะ
<laughs>
<laughs> อ่าบอสบอสให้ทำงานอะไรอ่ะวันนี้
ไม่รู้สิ เก็บของก่อน
ได้กระสุน
โอ้มีกระดาษด้วยถ่ายรูปเหรอ
โอเคปืน ปืนกระบอกเก่าเลยแต่ว่ากระสุน
เออก็ถ่ายรูปแกด้วย แกเอ้ย
อืม
ถ่ายรูปแกด้วย
ใน เฮ้ยแกอุ๊ย เฮ้ยแกไม่เห็นหนึ่งหน้าเลยเอาไป
ฮ่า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 
อะไรเนี่ยคอนเฟร
โอ้ย
มาหาคงหาหาอะไร
เอ้าเดี๋ยวขออ่านหน่อยนะ
อ่า ได้อ่านด้วย
รายละเอียด SCP ศูนย์สี่เก้า ตัวอะไรวะ มีลักษณะเป็นมนุษย์ที่มีความสูงประมาณ
นั่นสิ
หนึ่งจุดเก้า เมตร ที่สาที่สื่อถึงรูปร่างลักษณะของ หมอกามโรคในสมัยยุคกลาง ดูเหมือนจะสวมใส่เสื้อคลุมยาวมีความหนาและหน้ากากเซรามิกที่แสดงถึงวิชาชีพ SCP ศูนย์สี่เก้า สามารถปล่อยเชื้อให้คนเป็นซอมบี้ แกตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยปล่อยเชื้อเหรอไม่ใช่แบบถุยน้ำลายใส่แล้วแบบ กลายร่างได้อะไรอย่างงี้เหรอ
ถุยน้ำลายเหรอสกปรกแกหยี
มันมีหน้ากากเซรามิกอะไรด้วยอ่ะ
ใช่เหรอวะเฮ้ยน่ากลัว
บอก มีแสดงถึงอาชีพ
อืม
วิชาชีพอะไรวะ
ครั้งนี้มีปืนด้วยนะ รู้สึกว่าตัวนั้นจะบอบบางมาก เราจะห้ามใช้ปืน แต่ปืนนี้เอาไว้ทำอะไรอาจจะคุมนักโทษก็ได้นะ นักโทษอาจจะดื้อมาก
ใช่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 
รู้สึกว่าครั้งนี้จะมีให้เราถ่ายรูปนะ แล้วก็เอามาใส่ตรงห้องนี้ เหมือนกับเป็นผลงาน
โอ
ถ่ายมาเก้ารูป
้
ใช่ใช่
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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 
แต่แป๊บนึงนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อะไร ไปไหนอะ
เปล่า ไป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 
เออ แกไปเปิดประตูได้ไหมอะเขาจะแบบมันดูรถหน่อย
ชึบ
รถคันไหน
อืม
เปิดประตูให้นักโทษหน่อย
ได้ได้ได้ เจ้านักโท
โอ้
ษเอาไว้
รถสวยมากเลย
โอ้ย
ออกมาออกมา อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแกเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย เฮ้ยออกมา
ไปเร็วเฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยออกมา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร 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 เฮ้ยนักโทษหยุด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเก
หยุดหยุดนักโทษ
ว้าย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ได้การแล้วต้องซื้อไอดีแท้จากร้าน iShop เอ็ม ซี
เธอเห็นผู้ชายวิ่งมาเมื่อกี้ไหม
เฮ้ย เออเออไม่ไม่เห็น
แล้วคราบเลือดนี่คืออะไรอะ
เออฉันฉันทำซอสหก
ขอเข้าไปดูหน่อยละกัน
เออ
เธออย่าลืมปิดน้ำด้วยล่ะ
iShop เอ็ม ซี ร้านขายไอดีแท้ราคาถูก
เร็ว
นักโทษหยุดนักโทษหยุด
หยุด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 
เร็ว
หยุด หยุด เก เกทำอะไรเนี่ย
อุ้ย
เก เกผู้ก่อการร้ายเหรอ
ว้า เกเขาจะเปิดประตูแล้วมันหลุดมืออะ
มันไปไหนวะเนี่ย เก ไป
ไปทำตามเลย
ไปตามตัวมันมา เกบอสด่าแน่
เอ้ยก็อย่าให้บอสรู้สิเกไปเร็ว
บอสฟ็อกอย่าด่าผมนะ บอสฟ็อก
เอ้ยเกเร็ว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 มันต้องขับรถไปไกลแล้วแน่เลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาเห็นตรงนี้ดูที่รถมันอยู่ไหน รถอยู่ข้างหน้าใช่ไหมโอเค ตรงนี้ใช่ปะนี่
เอ้ยนี่ไงเนี่ยมันจอดตรงนี้
นี่ไงนี่ไงรถมัน โอเค เก ค้นหา ค้นหา แกระวังไว้นะ มันมีอาวุธ
โอเคโอเค
มันมันมีอาวุธป่ะ
แล้วอาวุธคือคีคีย์การ์ดอะนะ
อ๋อ มันไม่มีสินะ
คีย์การ์ดฟันหน้าเราอยู่นะ
โหนึกว่ามันมีอาวุธไง
อืม
อยู่ไหน เฮ้ย
อ่ะ
หยุด
อึ๊บ
เอ้ยไม่ไม่มีไม่มีนะ
ระวังนะแก ซอกตามซอกตามหลืบหรือเปล่าเนี่ย ดูดีๆนะแก
ได้ครับ
เฮ้ยไม่น่าแบบมือแบบโอ้
อืมอยู่ไหนก็ไม่รู้
มือไม่ดีเลย เฮ้ยไม่มี
ไม่มีไม่มีไป
โอเคโอเค
อ๋ออยู่แถวนี้ก็ได้นะ
อย่าเสียงดังนะแกเดี๋ยวมันรู้ตัวมันไหวตัวทัน
โอเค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 
อันนี้ก็เงียบไป <laughs> เออเดินไปเลย
เฮ้ยอ่ะอยู่ในห้องนี้ก็ได้นะห้องด้านขวาแกน่ะ
แกพร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
สาม สอง หนึ่ง
ชาร์จโอ้โหไม่มีใครสักคนบ้าไปแล้วนี่
ไม่มีเหรอ
เฮ้ย
ไปอยู่ไหนทำไมเร็วจังวะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ จิ๊ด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 
โอเค แกทำเสียงงั้นมันก็รู้ตัวดิ รู้ว่าอยู่ตรง
ใจ ไอ้ทำอะไรครับคุณทำอะไรอยู่ครับ
นั่นไง
ครับผม
หยุดเลย
คุณหนีเหรอครับ
เข้ามุม
ปล่อยปล่อยผมปล่อยผม
คุณมีมีโทษนะครับ
ส่งการ์ดมา
ครับครับ
เออทำไมทำไมต้องหนีครับผมขอถามเหตุผลของคุณหน่อยครับ
อ่ะ อ่ะการ์ดการ์ด
พวก พวกคุณพาไปทดลองทีไรผมก็สลบทุกทีเลยผมไม่อยากไปแล้ว
เนาะ
แต่นายก็ไม่ถึงขั้นตายซะหน่อยนี่ เราก็รักษานายได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวนายก็ได้พ้นโทษแล้วนายจะได้ไปหาลูกลูกเมียแต่อื่นเขาก็
ผมกลัว
ใช่
เราขอถ่ายหน้านายไปก่อน โอเคเพื่อเป็นที่ระลึกเอาไป
โอ้โหได้กล้องไว้เหอะใหญ่นะ
นายตานายมาถ่ายรูปคู่เราหน่อยดิเราจะถ่ายรูปคู่กับแฟน
ได้ครับ
ต้องมีกระดาษด้วยครับต้องมีกระดาษนะครับโอเคครับถ่ายหน่อยครับ
เอามา
โอเคครับ
อ่ะถือปืนเท่ๆ
ครับผม
สามสองหนึ่งห้า
เลย
อ่า
เย
เอากล้องมาครับเอาทุกอ้ย่างขึ้นมาโอเคครับคุณเอากล้องผมคืนมาครับเอารูปดะ
ครับครับครับ
ระวังเก
รูปรูปอะครับรูป
ไม่ไม่อยู่ในกล้องครับ
เอารูปอยู่ในกล้องเหรอ
<laughs> เหรอ
อ่ะคุณมาให้พิซซ่าเป็นของขวัญปลอบใจนะแล้วก็อย่าหนีอีก
เอาครับครับ
แกยืน
อ่ะเอานี่ไป
ครับผม
โอเคแกเดินหน้าเลยเดี๋ยวเขาจะคุมหลังมัน โอเคปะ
ได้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 
โอเคโอเค
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าค่ะเดินหน้า
เดินไปทางขวาครับรถรถจอดอยู่ทางขวาครับ
ครับผม
อย่าคิดหนีนะยิงกระบาลแน่
อืมคิดหนี อย่าคิดหนีนะคุณ
โอ้
<laughs>
เย้เดี๋ยวเขาก็
เอานะเดี๋ยวคุณก็ได้เลื่อนขั้นเป็นพนักงานเชื่อผมสักวันหนึ่ง
วิ่งหนี นักโทษคาตีเป็นพนักงาน
ใช่ใช่ใช่
อะไรเนี่ย
ไม่จะหนีแบบว่าห้ามหนีนะเว้ย
อย่าอย่าอย่า
เกมพวกเราเหมือนทารุณ
แกแกขึ้นรถเลย
เฮ้ย
ทารุณนักโทษ
แกแกขึ้นไปเลยแกขึ้นไปก่อน
แกขึ้นก่อนเถอะ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันถ้ามันอยู่หลังรถมันก็โดดหนีดิ
<laughs> อ๋อ
เข้าไปเข้าไปเออ
ครับผม
เดี๋ยวเจ๊ดูหลังให้ถือปืนแล้วเนี่ย
เจ๊โหดจังวะ
โอ้ยกระตุกขาครับครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปขอโทษเลยครับ
กลัวแล้ว กลัวแล้วไป
<laughs>
อย่า
โอ้
เอ้ยคุณนักโทษครับคุณอย่าแหกปากโวยวาย
<chuckles> คุณอย่าข้างดิคุณ โอเคจอดเลย
ครับผมคุณ
ไป
ลงมา
ไปอย่าอย่าหนี
แต่ ผมซื้อเพื่อนผมซื้อพิซซ่าอยู่เลย
ไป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 เข้าไป
ผมใช้รูปเปิดใช้รูปเปิด นี่ไง
อ่ะคุณขโมยรูปผมอ่ะเข้าไป
<chuckles>
ผมเล่นเกมก่อน
ไป
โอเคครับผม
เราไปทำคุณใส่หรือเปล่ารูปเราอะ
เฮ้ย
ก็ไปเร็วปีขึ้น
ไปเลย
นี่มันตัวอะไรคุณลองดูให้ผมหน่อยดิ
เร็ว
นี่แกตัวอะไรอ่ะวีบับวีบับ
เฮ้ย คุณหมออีกาดำ
เฮ้ยทำไมผมผมเดินไม่ตกวะคุณ
อ่า
แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยคุณลองเข้าไปดูดิมันคืออะไรวะ
เออว่ะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยแก
เฮ้ยแก
เนี่ยเหรอซอมบี้ ซอมบ
เมื่อกี้
ี้
เพิ่งโดนจับสองสามครั้งเอง
เอาคุณเปียกทำไมคุณเปียกเป็นซอมบี้อ่ะ
อ้าวตายละแกอ้าวจะกินแล้วละ
เอาแล้ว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 นี่ใครวะเนี่ย
อ้าว
นี่มันมันมันคือใครวะ
อ้าว
ไอ้คุณแล้วมันทำไมตรงนี้มันมันไม่มีกระจกเหรอครับทำไมไม่มีกระจก
ผมไม่ทราบ
ไอ้เปียกเวอร์ทู
ผมไม่รู้
เย้ย
ว่าเรื่องใครอะ
เฮ้ยไอ้เปียกคำราม
ร่างโคลน
ร่างโคลนคุณเหรอ
เปียกคำราม
คุณเป็นเมื่อกี้คุณรู้สึกไงบ้างครับตอนไปเจอเจ้าหมออีกามันมันทำอะไรมันฉีด
หลับ มันมาฉีดยาชาผมแล้วผมก็หลับ
ฉีด ฉีดยาชาเมื่อกี้โอ้โห
อืม โหฉีดแบบเข็มสองเข็มนี่กลายเป็นซอมบี้เลยดูดิ
อืม
น่ากลัว
ซอมบี้
ไอ้เปียกคำรามเปียกคำราม
คุณจะให้ผมทำอะไรรีบๆทำเลยผมกลัวแล้ว
นี่คุณคุณไม่ตายหรอกนะคุณต้องเอายานี่ไปโยนให้เจ้าซอมบี้ดูว่ามันจะเกิดการหิวเลือดหรือเปล่านะครับ
โอเค
อืมอืม
ครับผม
ไปเลยไอ้เปียก
ไปเลยเปียก
เบ้ง ไว้
โอ้ยมันมันเจ็บนะแกเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บนะ
ไว้
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
เจ็บนะ
อ่ะ
อุ้ยเอ้าแก
เออรู้สึกว่าเปียกรู้สึกว่าเปียกจะลืมเอาอาวุธไอเปียก วี สอง
มีเปียกสองคน
โอ้โห
ไอเปียกวีสามมา
เอาไอ้
เอา
ไอ้เปียกน้ำมือที
ดูเสียงมันคำรามเลยทุกคน
แกน่ะน่ะ
มันมอง
เออ
เมื่อกี้มันพยักหน้ามันบอกลงมาลงมาไอ้หนูเนี่ย
หน้า จะนี่เอ้ย
เอาหมอนี่คือหมอจะจับพวกคนมาทดลองใช่ปะ
ผมจะเอาปืนยิงมัน
ใช่ใช่เอามาชำแหละ
คุณจะปืนยิงมันเลยเหรอคุณเปียกเนี่ยอย่าครับคุณอย่ายิงเจ้าหมอไอกานะครับคุณต้อง
ผมจะ
อย่า
จัดการพวก
ยิงมัน
หันมาทางนี้
ซอมบี้ เป็นบริวารของมันนะครับคุณใช้มีดนะครับผมคุณอย่าใช้ปืนคุณคุณจะ
ใช่ใช่
เอ้ย
ผมรู้นะว่าคุณจะแอบหนีนะครับถ้าคุณตีผมไม่ทีเดียวคุณ
อย่านะ
ว้า
เฮ้ยแกแกมันโหดกันไป
อืม
ผมจะเอาปืนยิงมัน
เก็บดื้อนี่ว่ะ
มันฆ่าผม
ลงไปเลยเปียก
ว้า
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยิงเอ้ยอ่ะ
เอ้ยอย่าทำได้หมอไอกาคุณเปียกเอา
อ้าวแกเปียกสามคนตายแล้ว
รู้สึกว่าเราต้องรีบกำจัดเจ้าพวก
ไอเปียก
เอ้า
ซอมบี้นะ
วีสี่
โอ้ โอ้โอเคนั้นขอเขียนนี่ก่อนนะว่า
เปียกเวอร์สี่
เอ็มเมื่อ
อ่ะ
มัน
เมื่อมัน
เอ้ยคุณคุณ
อ้าว อะไรอ่ะ
ไว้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 
มันมันมันจะทำร้ายเขาแกเปียก
เฮ้ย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 
อย่าหนีแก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 
โอ้ย
เฮ้ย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 
ไว้ไว้ไว้
<laughs> แกเฝ้าไว้เฝ้าไว้
ข้ามทาง
เออ
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
อยู่มุมเลย อยู่มุมไว้
เมื่อ อะไรวะ เมื่อมัน
อยู่นิ่ง
ฉีด
อ่ะ
เมื่อมันฉีดยา
ๆคนจะกลายเป็นซอมบี้ทันที
คุณจะกลายเป็นซอมบี้
เออแกแล้วมันก็สามารถแบบสามารถโคลนร่างคนได้ด้วยดูดิไอ้เปียกไอ้เปียกเต็มเลย
อืม ซอมบี้แพ้ยาหิวเลือด ใช่ครับ
อืม
โอเค เปียกเป็นไรวะเปียกบาดเจ็บ
แกดูดิมันฮือฮือ
เปียกบาดเจ็บเหรอ
เปียกตูดบานเปียกตูดบาน
เปียกบาดเจ็บ
โดนเขายิงเมื่อกี้
รู้สึกว่าเปียกต้องลงไปเคลียร์ซอมบี้แต่ว่าอย่าอย่าไปเคลียร์หมออีกานะอ่ะเปียก
อืมอืม
ครับ
เราต้องเอานี่ไปฮิวหมออีกานะปาใส่หมออีกาจะเพื่อฮิวเขา
แก ไอ้เปียกจะกินเขา
เกน่ากลัวมากเลย
เออ
มาแล้ว
ไปเลยเปียกไอ้เปียกไอ้เปียกไอ้
ว้า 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 เฮ้ยบอกมีมีมี ชอ
เฮ้ย
เอ้ยมันไอเปียกติดไอเปียกติดไฟ
ชอมัน ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก
เอ้ย โอเปียกให้แค่ตัวเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คือพวกนี้เป็นนักโทษติดเชื้อเว้ยถ้าแบบเราปล่อยไว้นานอ่ะมันจะเชื้อเราจะแพร่ออกมาข้างนอก
เฮ้ยไอ้เปียก
มันจะไม่ดีต่อพวกเรานะ
ไอ้กาเป็นไอ้กา
ว้าว
ว้าว
เออไอ้กาเป็นไอ้กา
กล้าเป็นกล้าคืออะไรวะ
มันมันเป็น skin กา
โอ้โหเห็นเป็นสกินเปียกอะ
เป็นตั้งเป็นตั้งแต่ตอนเป็นตั้งแต่ตอนตายอะแล้วอยู่ดีวิญญาณหรือว่าตัวอะไรไม่รู้
เอาไอเปียกมีสองร่างเหรอ
โอ้ย ว้า
ไอ้เปียกสู้ๆ
อืม
อ่า
เปียก อ้าวไอ้เปียกตาย
เราต้องทดลองว่ามี เอ็น พี ซี มันจะกินแบบวะ
เอาเฮ้ยเขาว่านักโทษดีคนนี้มันต้องแบบเปลี่ยนร่างได้แน่เลย เนี่ย
คุณ
มาอีกละ
คุณเป็นคนมีสองจิตใจในหนึ่งคนเหรอครับคุณเปียก
โหแต่คนคนเมื่อกี้ก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ อีกจิตใจอีกจิตใจหนึ่งผมผมเขาทำ YouTube อยู่ครับ
อ๋อแล้วจิตใจเนี่ย
อืม
จิตใจนี้เป็นนักโทษครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดูชาวบ้านก่อน
อ๋อ โหโดนตุ๋ย
หมออีกาไม่สนเลยดูดิ
เขากล่าวว่าฉันไม่แคร์
อืมให้ปล่อยให้ลูกสมุนฉันจัดการ
บัตรปล่อยลูกกระจอก โอเคคุณเปียกกว่าก่อนที่มันจะติดเชื้อไปมากกว่านี้ครับผมต้องให้คุณเอาจริงแล้วแหละ
ใช
ถึงเวลาของผมแล้วใช่ไหม
่
ใช่ครับถึงเวลาของคุณแล้ว
เดี๋ยวมันจะติดเยอะกว่านี้
มาอาวุธครบ
ตายซะ
เคลียร์ซอมบี้ก็พออย่าไปเคลียร์ มอยกา
<laughs>
โอเคไหม
ถึงเวลาแล้ว
เราต้องจับมันทดลองต่อไป
เฮ้ยอย่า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 ตายหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้ก้า
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงไปเปิดให้ผมลงไปเปิดประตูให้ครับคุณเปียก
ว้า
เอาเลยเอาเลย
คุณเปียกครับคุณเปียกออกมาครับ
อ่ะ แก ไอ้เปียกตาย
เอ้า
ไอ้เปี้ยออกมาแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หัวใจใครใครตายใครตาย
เอ้ยจะใครตาย เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คือเสียงอะไรเหรอครับโอ้โห
โอ้ใครตายอ่ะหมายถึงไอ้เปียกร่างโคลนหรือเปล่า หรือว่าหมออีกาใกล้ตายเหรอหรือไงไม่เข้าใจ
อ๋อ โอเคเปียก เราแค่ต้องฆ่าซอมบี้ตัวนี้ตัวเดียวนะแล้วเราก็จะกลับบ้านได้เลยโอเคไหม
เปิดเราเปิดประตูให้ผมเลยครับ
เออแกไปเราไป
โอเคครับโอเคครับ
เอาเลยทุกคนเป็นกำลังใจให้
โอเคเดี๋ยวผมดูรอดูคุณจากหน้ากระจกนะครับ มองดูคุณแล้วหน้าตลก
เอาเลยเปียก
อะไรคุณ
เรียบร้อยเปิด
ไอ้เปียก
คุณออกมาออกมาครับออกมาครับออกมาครับคุณเปียก
ประตู ไปแล้ว
เฮ้ย
เปียกเปียกมันออกมาคุณคุณมันออกมามันออกมาตาย
เฮ้ย เฮ้ยเอา
เอ้า
เอาฆ่าหมออีกาเฉยเลย
โอเคก็ใครเขาฆ่าหมอ
หมอ
การหัวหน้าฆ่าแกแน่
เอ่ม โอเคเราเราหนีเราหนีกันเถอะ
แก แกเปียกติดเชื้อไอ้เปียก
เกเกเปียกเชียเกเก
อ้าว เฮ้ยบุญ
เกหนีเก
ใช่ เฮ้ย
เอาต้องเอาเรื่องนี้ไปฟ้องหัวหน้าเป็นฝีมือไอ้เปียกเกใช่ไหม
แกเปียกยังวิ่งมาอยู่เลย
โอเคทุกคนต้องขับหนีแหละก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับผมหวานแล้วก็ก้านะทุกคนก้าก็
เย้
ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ก้านะครับเป็นช่องน้องใหม่นะแล้วก็กำลังใจให้หวานนะครับเป็นช่องแฟนผมเองหน้าเก่าจะ
เย้
ครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด
อย่า
subscribe ทุกคนในคลิปนี้เลยนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย